สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และนี่คืออีกหนึ่งเบรกนะฮะ 13:58 น.ของวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครับก็เดินธุดงค์อีกประมาณ 2 กิโลเมตร จะถึงวัดเด่นกระต่ายหมู่ที่ 11 นะครับตำบลผาจุกอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ซึ่งคืนนี้นะครับท่านจะพักจำวัดที่นี่ แหมแล้วต้องบอกเลยว่า ภายหลังจากที่ประชาชนเนี่ยทราบข่าวนะฮะ จากทางเพจทั่วไทยนิว ก็ไวจริงๆนะฮะ แหมผมโพสต์ไม่ถึง2 นาที มีคนที่ติดตามชมอยู่นะครับ ขับรถมารออยู่บริเวณทางเข้าวัดกัน จำนวนมากเลยทีเดียว และนี่ก็เหลือระยะทางอีกไม่ถึง2 กิโลเมตรแล้วนะฮะ แม่ต้องบอกว่าวันนี้นี่แดดแรงมากนะครับ และในช่วงนี้นี่ไม่มีบ้านคนนะครับแล้วก็ไม่